วันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2021 ในเช้าวันนี้ในบูชาขอบพระคุณ เราระลึกถึง นักบุญฟาวสตินา โควัสกานะครับมาริยาฟาวสตินาโควัสกา ซึ่งเป็นนักบุญใน สมัยนี้เองศตวรรษที่ 20 นักบุญ ร่วมยุคร่วมสมัยของเรา ถ้าวันนี้ถ้าใคร รู้สึกว่า ทำอะไรแล้วมีคนเข้าใจผิด หรือต้องทนทุกข์ความยากลำบากต่างๆมากมาย อยากให้ไตร่ตรอง และรำพึงถึงชีวิตของฟาวสตินาโควันสกานะครับผู้ที่เป็นนำสารแห่งพระเมตตา ของพระเยซูคริสต์มาสู่ชาวเรา นักบุญองค์นี้ด้วยความจริงประวัติที่น่าสนใจ เมื่อเราได้รำพึงและติดตามจะทำให้เราได้เห็นว่าเกิดแรงผลักดันแรงบันดาลใจเกิดหนุนนำกำลังใจมากมายโดยเฉพาะ ผู้ที่กำลังผิดหวังมากมายต่อชีวิตและดูว่าชีวิตนั้น มันไม่ยุติธรรม คล้ายๆว่าทำดี มากมายทีเดียวแต่ก็ถูกจับผิด ถูกไล่ล่าว่างั้นเถอะ แล้วก็อาจจะเกิด ความที่ท้อใจหดหู่ใจอยากจะถอดใจ เธออายุไม่มากนะครับอายุแค่33ปีเท่ากับพระเยซูคริสต์ เกิดมาจากตระกูลครอบครัวโควันสกานั้นก็เป็นครอบครัวที่ยากจน เป็นพ่อแม่เป็นชาวนา มีพี่น้องตั้ง10คน และเธอเป็นลูกสาวคนที่3ในครอบครัวโควันสกา และ ไม่ได้มีการศึกษาไม่ได้เรียนสูงอะไรมากมาย ฉะนั้น ทำงานลำบาก ก็คือเป็นแม่บ้าน ทำงานเป็นเหมือนกับคนใช้เด็กรับใช้เนี่ยแหละ แล้วก็วันหนึ่งท่านก็ มีความมุ่งมั่นตั้งอายุน้อยนะครับ 7-8 ขวบนั่นเอง ก็ได้ เป็นคนศรัทธาได้มีความคิดความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์นั้นอย่างลึกซึ้ง จึงได้รับแรงบันดาลใจ ที่จะต้องไปบวช ไปเป็นซิสเตอร์ไปเป็นนักบวชหญิงเนี่ยแหละ ก็มุ่งมั่นมากแต่แน่นอนนะครับ พ่อแม่ไม่เห็นด้วยแน่ๆ แล้วก็เธอก็พยายามแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้เริ่มแล้วเธอก็มุ่งมั่น จนกระทั่งอายุ16ปีเธอก็ได้รับแรงผลักดัน จากสิ่งที่เธอเชื่อก็คือการได้ภาวนา และพระเยซูคริสต์ได้ดลใจเธอ ต้องไปที่วอร์ซอ คือมาที่เมืองหลวงที่โปแลนด์เนี่ยเพื่อจะเข้าอาราม ก็ใช่ว่าสิ่งที่ พระเจ้านั้นจะดลใจเธอแล้วทุกอย่างจะเรียกว่าเรียบร้อยง่ายดายแล้วก็ไปอย่างสุขสวย นะครับไปได้สวยก็ไม่ใช่ เธอมาที่วอร์ซอก็มีเพื่อนเจอเพื่อนคนหนึ่งดูเหมือนจะชื่อมาร์ธา และเพื่อนคนนี้ก็พยายามที่จะ เดินทางไปกับเธอเธอได้เล่าชีวิตของเธอให้ฟัง ว่าเธอได้เห็นนิมิตของพระเยซูคริสต์ได้รับแรงบันดาลใจ ที่ต้องการที่จะไปบวช แล้วก็ไปเคาะประตูตามอารามของคณะนักบวชนักพรตต่างๆแต่ผลปรากฏว่าไปมา 3-4 แห่ง ไม่ได้รับการต้อนรับเลยพอเขาเห็นหน้าเขาก็เหมือนกับไม่ต้อนรับ จนในที่สุดแล้ว มาแห่งสุดท้ายจนเพื่อนของเธอที่เดินไปดูเดินไปเป็นเพื่อนเนี่ยก็ถอดใจเหมือนกันบอกว่าโอ้ที่วอร์ซอมีหนุ่มๆเยอะแยะเธอไปแต่งงานเลี้ยงลูก ใช้ชีวิตครอบครัวดูแลสามีไปเถอะ จะไม่คิดมาบวชเป็นซิสเตอร์ทำไม แล้วก็แต่เธอก็มั่นใจ เธอจึงถามเพื่อนเหมือนกันว่าเอาไม่เชื่อฉันเหมือนกันเหรอ เพื่อนตอนแรกเพื่อนก็จะทิ้งไปงั้นปล่อยแต่ผลที่สุดแล้วก็เป็น พระญาณสอดส่องของพระเจ้านะครับก็ซิสเตอร์แห่งพระเมตตา ก็รับเธอแต่ก็มีเงื่อนไขมากมายเพราะเดิมที แม้กระทั่งว่าคุณแม่อธิการก็ดูแปลกๆซิสเตอร์ที่เข้ามา ก็ดูถูกดูหมิ่นแค่ว่าเป็นแค่ หญิงสาวคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าอยากจะดังอยากจะ สร้างภาพให้ตัวเองหรือเปล่า แล้วก็มีเงื่อนไขเหมือนกันถ้าอยากจะบวชก็ ถ้าไม่มีชุดให้นะชุดซิสเตอร์อะไรเนี่ยต้องหาเองเธอก็ยอม เธอก็ทำทุกอย่าง แต่จนในที่สุดแล้วแม้จะได้รับการทดลองมากมายทีเดียวนะครับต้องเข้าใจนะครับว่า พระเจ้าก็อาจจะใช้ นักบวชที่อยู่ในหมู่คณะด้วยกันเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่ขัดเกลาชีวิตเธอทุกข์ทรมานมาก ในชีวิตมีแต่ถูกกลั่นแกล้ง แล้วแม้กระทั่งว่าบวชเป็นซิสเตอร์แล้วก็ชีวิตก็อยู่ในครัวนั่นแหละ ก็คือเป็นแม่บ้านต้องบริการ เพื่อนร่วมนักบวชอื่นๆ ทำความสะอาดสารพัดอย่างทีเดียวซึ่งก็ไม่ง่าย แล้วก็หนที่สุดแล้วเธอก็อดทนแต่สิ่งหนึ่งเธอจะสวดที่ไม่ขาดเลยนะครับ สวด ต้องการอะไรพระองค์ต้องการอะไร จากตัวฉัน เนี่ยจะสวดขอพระเยซูคริสต์ว่า ทั้งที่ก็ได้เข้าอารามแล้ว แล้วก็ยังต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายจนเรียกว่าบอกไม่ถูกแหละ แม้กระทั่งถูกกลั่นแกล้ง ถูกดูถูกดูหมิ่นถูกเหยียดหยาม ถูกทดลองใจ จนกระทั่งเวลาเธอเล่าเรื่องต่างๆด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยให้กับแม่ที่การฟังถึงสิ่งที่เธอได้เห็นนิมิตของพระเจ้า ทุกคนก็หัวเราะ เลยคิดว่าเป็นโรคจิต ก็ให้หมอโรคจิต มาตรวจ ก็ได้รับการรายงานตลอดเวลาว่า สภาพชีวิตเธอสมบูรณ์มาก ชีวิตจิตชีวิตสุขภาพอะไรทุกอย่างไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ในที่สุดแล้ว ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย พระเจ้าก็ได้ช่วยเธอจริงๆก็หมายถึงอย่างน้อยแม้ว่าคณะที่ปรึกษาไม่สู้เห็นด้วย ในชีวิตของเธอก็อยากจะแนะนำให้ออกไป ใช้ชีวิตข้างนอกไปมีครอบครัวไปหาสามีอะไรอาจจะดีกว่า แต่ทว่าอย่างน้อย แม่ที่การก็เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เธอได้ ไปภาวนาไปทำความสะอาดที่วัด แล้วได้เห็นการประจักษ์ของพระเยซูคริสต์ โดยเฉพาะเรื่องราวที่ บอกให้เธอวาดภาพพระเมตตาเนี่ยแหละ วาดภาพเป็นพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏพระองค์มา ที่จาก ดวงพระทัยของพระองค์นั้นก็มีแสงออกมาลำแสงสีแดงก็หมายถึงหยาดเลือดของพระองค์ แล้วก็สีขาวก็เหมือนกับน้ำเป็นพระเมตตา ก็บางคนก็บอกนี่คือพระคุณของพระจิตนานาประการ และเราก็เข้าใจเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดีแล้วแต่ไม่มีคนเชื่อหรอก แล้วก็ฟาวติน่าเองก็บอกกับพระเยซูคริสต์ว่า ดิฉันไม่ได้เป็นลูกไม่ได้เป็นนักวาดนักเขียนใครเขาจะมาเชื่อเธอก็พยายามวาดภาพนี้แล้วไปให้แม่ที่การเขาก็ต้องว่าบ้า คิดว่าเป็นคนบ้า ที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์ก็บอกงั้นเดี๋ยวไปหาศิลปินบรรยายต่างๆนะครับแล้วก็จึงเกิดรูปนี้ที่เราสวดภาวนาและหัวใจสำคัญในภาพนี้ภาพของเรียกว่าพระเมตตานั่นก็คือ คำที่เขียนข้างล่างสั้นมาก พระเยซูคริสต์ลูกวางใจในพระองค์ Jesus I trust in you นี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญ และกุญแจสำคัญทำให้ นบุญฟาวตินา ที่ เจริญชีวิตผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าเธอ เต็มใจที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมมหาทรมานกับพระเยซูคริสต์คือมั่นใจในพระเยซูคริสต์โดยเฉพาะศีลมหาสนิท และเธอก็เห็นอัศจรรย์เรื่องนี้มากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะศีลมหาสนิทนี่แหละ แล้วก็ วันหนึ่งเธอก็เรื่องนี้เธอก็ไปเล่าให้แม่ที่การฟังนั่นแหละ ก็แม่ที่การก็เลยบอกว่าท่าทางจะเพี้ยนกันใหญ่แล้วเพราะว่าพระเจ้าอะไรที่จะ มาพูดกับเธอเพราะพระเจ้านั้นจะคุยกับผู้ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแล้วเธอมันเป็นใครแค่แม่บ้านธรรมดา แค่เป็นเพียง อาจจะเป็นคนบาปคนหนึ่งด้วยก็เลยหัวเราะเยาะ แต่นี่เป็นหน้าข้อคิดสำหรับพวกเราเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่พระสันตะปาปาฟรานซิสต้องการที่จะให้เราก้าวเดินไปด้วยกันในซีนอด มีหัวใจสำคัญอันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะตัดใครไว้เบื้องหลังเลย การก้าวเดินไปด้วยกันนั้นเราต้องฟัง เป็นหัวใจใหญ่และฟังแม้กระทั่งบุคคลที่ เขาได้รับล้างบาปแล้วแต่อาจจะไม่เชื่ออาจจะทิ้งวัดไป อาจจะมีปัญหามากมาย บุคคลพวกนี้อาจจะเป็น จุดเปลี่ยนของศาสนาจักรก็ย่อมได้ แล้วก็แม้ว่าใครจะเป็นในสังคมดูถูกดูหมิ่น ว่าจะเป็นคนบาปเพียงไร แต่ถ้าว่าเรามีโอกาสที่จะฟังบุคคลพวกนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็แน่นอนล่ะผู้ที่โดนปัญหาแบบนี้จะต้องท้อใจ แต่คำภาวนาสั้นๆของฟาวตินาก็คือ ภาวนาต่อไม้กางเขนต่อพระเยซูคริสต์แล้วก็ถามพระองค์ต้องการอะไรจากตัวฉัน พระองค์ต้องการอะไร ก็เราก็วันนี้เราสวดแบบนี้ก็แล้วกันบางทีเราเผชิญกับความทุกข์และพระเยซูคริสต์ก็จะตอบแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่าจริงๆชื่อของ มาริยาฟาวตินานี่เป็นชื่อดีนะครับ แค่ว่าชื่อเดิมเธอนั้นเวลาล้างบาปชื่อเฮเลนาก็จริงแต่ว่าเวลาเป็นบวชเป็นนักบวชหญิงแล้วได้รับชื่อว่าฟาวตินาโควันสกาเนี่ยมาริยาฟาวตินาเนี่ยคำว่าฟาวตินาแปลว่า โชคดีแปลว่าบุคคลที่โชคดีก็ถูกแล้ว ในแง่หนึ่งเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าพระเจ้าได้ มาสนทนามาสัมพันธ์กับเธอ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ได้รับพระพรด้วย แล้วก็เธอต้องต่อสู้ จนชีวิตจนจบนะครับ แล้วก็พระเจ้าประทานสายประคำพิเศษให้ก็คือสายประคำพระเมตตา โดยเฉพาะช่วยวิญญาณบุคคลที่กำลังจะสิ้นใจ บุคคลบาปที่หมดความหวังทั้งหลายทั้งปวงเราก็รู้เวลาที่สำคัญที่สุดนั้นก็บอกแล้วพระเมตตาของพระเจ้าเวลาบ่าย 3 โมง เป็นวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ นี่ว่าด้วยความจริงอยากจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังมากมายนะครับ ทั้งที่ฟาวตินาถูกเพื่อนในคณะเนี่ย เรียกว่ากลั่นแกล้งจนเรียกว่าเราถ้าเป็นเราธรรมดาเนี่ยเราไปไม่ไหวหรอก แต่ถ้าว่าพระเจ้าก็มีทางออกก็มีคุณพ่อบาทหลวงเนี่ยแหละ ดูเหมือนจะชื่อไมเคิล โซปอกโกเนี่ยคุณพ่อโซปอกโกเป็นผู้นำวิญญาณของเธอก็ได้แนะนำฟาวติน่าอย่างหนึ่งก็คือเอาละในเมื่อไม่มีคนเชื่อ แต่ขอให้จดบันทึกไปก็แล้วกัน ชีวิตนั้นจะเป็นอย่างไรขอให้บันทึกสิ่งที่เราได้สัมผัสกับพระเจ้า บันทึกเอาไว้ทั้งหมด และเมื่อบันทึกไปแล้วบางคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญ แต่ว่านั่นเป็นจุดสำคัญทีเดียว เหมือนกันกับนักบุญเทเรซาแห่งลีเซียเซนต์เทเรสแห่งลีเซียเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในวันนี้ก็เหมือนกันในโลกวันนี้เลยนะครับ ก็มีบางท่านได้มาคุยกับพ่อเนี่ยแหละ ก็บอกว่าได้เห็นนิมิตมากมายไปเล่าให้ใครฟังเขาก็หัวเราะเอาแต่บางทีคนที่ได้รับนิมิตก็ไม่เข้าใจบอกว่าเวลาถูกหัวเราะก็ถอดใจแล้ว แล้วก็บอกนี่ไงน่าจะไปดูชีวิตนักบุญฟาวติน่า นักบุญเทเรซานักบุญเทเรสแห่งพระกุมารเยซู เพราะว่าถ้าของแท้ของจริง ก็ไม่มีทางที่จะถอดใจได้ แล้วอย่าไปเร่งเราไปเร่งทำไมล่ะบางคนไปเร่งบอกอุ้ยฉันเห็นนิมิตพระเจ้าวาติกันต้องรับรองเดี๋ยวนี้เลยฉันอยากจะเห็นเดี๋ยวนี้เลยซึ่งคิดว่าผิดทางแน่ เพราะว่าผู้ที่เป็นนักบุญนั้น ก็ จะต้องผ่าน ช่วงเวลาและก็เวลานั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตทีเดียวนะครับ ด้วยความจริงวันนี้อยากจะเล่าเรื่องราวมากมายถึงนักบุญฟาวตินา โควันสกาเนี่ยนักบุญที่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้หลายคนฟัง แม้เป็นนักบุญในปีค.ศ. 2000 ที่ผ่านมาก็คือ20 ปี 21 ปี แต่ว่าท่านมีความลึกซึ้งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับพวกเราทุกคนในการเจริญชีวิตโดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเผชิญกับ ความทุกข์ยากลำบากที่เราไม่เข้าใจได้ แต่ว่าพระเจ้าจะมีหนทางมากมายทีเดียวนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากประกาศกโยนา และโยนานี่แหละ ก็เป็นประกาศกต้องบอกว่าแปลก เพราะว่าคำว่าประกาศกก็คือเขาต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าต้องเป็นผู้ที่สวดภาวนา เป็นผู้ที่จะต้องฟังเสียงพระเจ้าอะไรต่างๆแต่โยนานี่พออ่านแล้ว เหมือนกับคนละขั้ว เป็นประกาศกที่เราได้ยินเรื่องราวของท่านบ่อย ตั้งแต่เด็กเราได้ยินว่าเป็นคนดื้อดึงเป็นคนอะไรสารพัดอย่าง นี่ประมาณสักปีค.ศ.เรียกว่าย้อนหลังไปนะครับสัก 2,700 190 ปีหรือว่าเกือบ 2,800 ปี เรื่องราวของท่าน นี่ต้องมาดูจุดประสงค์ก่อนที่พระเจ้าได้ใช้โจนาเพราะอะไร ต้องการใช้โจนาประกาศกคนนี้เพราะว่าพระเจ้าต้องการเผยแสดงว่าพระองค์นั้นทรงเมตตาอันยิ่งใหญ่ และเมตตาแม้กระทั่งต่อศัตรู เมตตาแม้กระทั่งต่อบุคคลที่เราไม่ชอบบุคคลที่เรารู้สึกความรอดสรุปง่ายๆพระพรของพระเจ้า หรือความรอดของพระเจ้านั้นไปถึงทุกคน ไปถึงทุกคนเลยแม้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนบาป อย่างไรก็ตาม เราจึงเห็นเรื่องราวได้ยินเรื่องราวในวันนี้ท่านเกิดในสมัยเยโรโบอัมที่2นะครับซึ่งสมัยนั้นเยโรโบอัมที่2ของกษัตริย์อิสราเอลก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะ แต่ทว่าศัตรูนี่สิ ศัตรูที่มาบุกรุก ทำลายประเทศอิสราเอลสมัยนั้นก็คืออัสซีเรีย และอัสซีเรียเมืองหลวงสำคัญนั้นก็คือนินิเว นี่แหละครับ เราจึงได้เห็นที่มาที่ไปฉะนั้น โจนาเขาจึงพิจารณาว่า พวกชาวนินิเวหรือชาวอัสซีเรียเนี่ยเป็นศัตรูตัวร้ายมากทีเดียว ฉะนั้น เราจึงเห็นว่า ประชาชนที่นั่นมั่งคั่งก็จริงที่นินิเวนี้มี ผู้อาศัยอยู่ประมาณสัก 600,000 คนนะครับในสมัยนั้นนะครับ มีประมาณเป็นแสนละว่างั้นเถอะ คำว่านินิเวจริงๆแล้วแปลว่า เมืองแห่งปลาพวกปลาเนี่ยแหละครับเขาจึงนับถือเทพเจ้าแห่งปลาอันนี้เป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าแน่นอน แล้วก็เนื่องจากติดกับแม่น้ำไทกริส เราก็ได้ยินประวัติศาสตร์เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเวลาพระเจ้าเรียก โจนาให้ไปเทศเนี่ย เรามีข้อคิดมากมายทีเดียวนะครับว่า โยนาถ้าเป็นเราเราก็อาจจะปฏิเสธแหละ เพราะว่าโยนาเขาเห็นว่าเอ๊ะอยู่ๆจะเรียกให้ไปเทศสอน กับศัตรูเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าชาวเมืองนินิเวนี่คือศัตรูของฉันศัตรูประเทศฉัน ฉะนั้นหัวใจของโจนาก็คือแก้แค้น ฉันเกลียดไอ้พวกนี้มัน ทั้งที่โยนาก็รู้นะ ว่าพระเจ้านั้น มีความเมตตาแต่ตัวเองก็ไม่ยอม เวลาพระเจ้าเรียกโยนาโยนาวิ่งหนี พระเจ้า โยนาเขาก็ในที่สุดเขาก็ต้องวิ่งกลับไปหาพระเจ้า แล้วก็ในที่สุดก็เดินตามไปพร้อมกับพระเจ้า ยิ่งทียิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่าสนุกถ้าเรามาไตร่ตรองกันไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้ข้อคิดอย่างมากมายในทุกๆวันเพราะว่าตรงกับชีวิตจริงของเราในวันนี้ เวลาพระเจ้าเรียกเราเนี่ย หรือให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และไม่ใช่ว่าพระเจ้าเรียกปุ๊บจะประสบความสำเร็จทันที ต้องเรียนง่ายๆว่าไม่สำเร็จหรอก แต่ว่าหน้าข้อคิดสำหรับเราก็คือ ถ้าเราวางแผนอะไรในชีวิตเราเองเนี่ย นั่นน่ะล้มเหลว อย่างเช่นโยนาเนี่ยเขา ถูกเรียกให้ไปนินีเวที่ตะวันดูเหมือนจะตะวันออกเฉียงเหนือของอิสราเอลนะครับ ระยะทางก็ประมาณตีไปว่าสัก1,000 กิโลเนี่ย เขาเดินทางไปได้แต่ตัวเองอยากจะหนีไปอีกคนละทิศคนละทาง ไปที่นั่นวางแผนให้ตัวเองไปที่เมืองทาชิชนี่อยู่ในประเทศสเปนนะครับถ้านับไปแล้วห่างจาก ประเทศที่ตัวเองอยู่ตอนนั้นนะครับที่อิสราเอลเนี่ย ต้องตีไปว่าถึงเกือบจะ 4,000 กิโลเห็นจะได้มั้งถ้าเดินทางเรือนะครับเดินทางเรือสมัยนั้นคือใช้เวลานานแต่ระยะทางนี้ก็ ไกลแหละเอาไปว่า ยังไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าพ่อเองก็จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเอาเป็นว่าโจนาวางแผนด้วยตัวเองแหละฉันจ่ายเงินเองเพื่อจะไปเป้าหมายไม่ใช่หน้าที่ฉันเป็นหน้าที่กะลาสี แต่ว่าเห็นไหมครับเวลาวางแผนในชีวิตเองนั้นล้มเหลว ไปไม่ถึงเป้าหมาย ในที่สุดแล้วก็ต้องเป็นทางที่พระเจ้ากำหนดแล้วเราไปพระเจ้าจ่ายค่าเดินทางไม่ต้องกลัว โยนาบอกฉันมีเงินน่ะฉันจ่ายเอง แต่ว่าไปไม่ถึงเป้าหมาย ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราไปด้วยเป้าหมายที่เราวางแผนมากมายในชีวิตเรา ก็ไปไม่ถึงแล้วครับ วันนี้ที่ภาษาปาจึงสอนว่าเรากำลังจะเดินก้าวเดินไปด้วยกันเนี่ยฟื้นฟูศาสนาจักรระวังตกหลุมพรางว่านี่เป็นผลงานของฉันนี่เป็นงานของฉันที่ฉันทำเป็นก็จะล้มเหลวแน่ๆถ้าเราไม่เชื่อว่าทุกอย่างนั้นเป็นการนำของพระจิต ก็เป็นแบบโยนา ทั้งที่โยนารู้ความจริงนะครับ ว่ารู้ความจริงว่าพระเจ้านั้นเมตตาแต่ตัวเองก็ไม่ปฏิบัติหรอก โยนานี่เขารู้คำสอนดีนะ รู้ดีๆเลยเพราะว่าตอนที่อยู่ในท้องปลานะ เขายังสวดเลย ก็แต่ปกติและประกาศกไม่ค่อยสวดนี่แปลกโยนานี่ไม่สวดนะไม่สวดภาวนา จนกระทั่งตัวเองเกิดวิกฤตอยู่ในท้องปลาถึงจะสวด ที่บอกว่าโยนารู้คำสอนดีเนี่ยเขาเพราะอะไร เพราะว่าบทสวดของเขานั้นเขาอ้างอิงถึงในยุคนั้นดาวิดมีชีวิตอยู่นะครับ เขาก็อ้างอิงถึงดาวิดอ้างอิงถึงอะไรมากมายแสดงว่าเขาสวดเป็นแต่ไม่สวด สวดก็ต่อเมื่อเจอวิกฤต ชีวิตเราจริงๆในวันนี้ก็เหมือนกัน เราถ้าไม่เจอวิกฤตเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสนใจแล้ววันหนึ่งน่าจะมาคิดดูว่า เราใช้เวลายังไง บางครั้งเราไปทำสารพัดอย่างเราสามารถทำได้ แต่ไม่มีเวลาให้พระเจ้าสักนิดเดียว เราไม่ได้สวดว่างั้นเถอะในชีวิตหลายๆครั้ง แต่ว่าโยนานั้นเขาก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ บางครั้งเราก็ชอบวางแผนในตัวเราเอง แต่ว่าไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า ก็อันนี้เราก็ถูกนะเพราะว่าถ้าเราเป็นโยนาเราก็ไม่อยากไปหรอกเพราะว่าไปที่นีเนเวนั้นหนึ่งยาก เราก็รู้อยู่แล้วว่า ยากมากเพราะว่าคนนั้น เป็นเพื่อไร้การศึกษาแล้วก็ได้ยินมาวัฒนธรรมนั้นโหดมากทีเดียว จะไปทำไม แล้วประการที่สองก็คือคนที่นั่นไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักพระเจ้า เราอยู่ๆจะไปเทศไปสอน มันจะเกิดผลได้อย่างไรในวันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราจำเป็นจะต้องถ้าเราเห็นว่าคนจำนวนมากนะครับที่ถูกขังอยู่ในคุกในวันนี้คุกมันล้น แต่ถ้าเราได้รับการดลใจจากพระเจ้าว่าอ่ะไปเยี่ยมคนในคุกไปเทศไปสอนเนี่ย ถ้าเราเป็นคุณพ่อเป็นนักบวชเราก็ไม่อยากไป เราบอกโหพวกนี้เป็นพวกโหดร้ายใครจะไป แสดงว่าเราไม่ได้ไว้ใจสิ่งที่พระเจ้าอาจจะทำมหัศจรรย์กับเราก็ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกหลายประการทีเดียวแต่ว่าเวลาเข้าไปที่นิเนเวนั้นก็ประสบความสำเร็จเนี่ยด้วยความจริง แล้วเป็นนักเทศที่แปลกมาก พูดสั้นคำเดียวไม่มีการบันทึกเขียนมากมาย เพียงแต่เดินไปพระเจ้าสั่งให้ไปก็ไปแล้วแค่ไปพูดคำเดียวว่าถ้าใน40วันนั้นไม่กลับใจเนี่ยพวกแกจะต้อง ถูกทำลายคนกลับใจนะครับตั้งแต่สัตว์ลงมาถึงสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง เรื่องของโยนาเนี่ย มีข้อคิดมากมายในชีวิตเรา อยากจะนำมา คิดเพราะว่าเป็นจุดประสงค์ใหญ่ก็คือพระเจ้านั้นทรงเมตตายิ่งใหญ่ต่อชาวเราดุจดังวันนี้ที่พงเผยให้เห็นจากนักบุญมาริยาฟาวตินาโควันสกา ฉะนั้นแม้ชีวิตของนักบุญองค์นี้จะเป็นชีวิตประเภทพวกเข้าฌานแต่ทำให้เราได้เห็นพระเมตตาพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ วันนี้พ่อก็มี เนี่ยโอกาสนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังเพียงแต่เรื่องชีวิตของนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้หนึ่งที่จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเราในชีวิตเหมือนกันนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานพระเมตตากับชาวเราทุกคนแล้วให้เราได้ไตร่ตรองเดินไปในชีวิต พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนา ผู้ที่ต้องการที่จะ หลุดพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้บุญฟาวตีนาโควันสกาได้เป็นผู้ผลักดันเป็นภาวนาให้ และภาวนาสำหรับ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ วันที่ 5 ตุลาคมและเดือนตุลาคมทุกคน วันนี้ก็พ่อภาวนาเป็นพิเศษสำหรับเพื่อนสนิทพ่อคนหนึ่งที่เกิดในวันนี้ เทเรซาที่เกิดในวันนี้ ก็ขอพระเจ้าประทานพระพร และสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่กำลังเจ็บป่วย แบบเดียวกับที่ฟาวตีนาแม้ทำงานหนักเขาเป็นวัณโรคนะครับ จากไปเมื่ออายุ 33 ปีเอง หลายคนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่ว่ากลายเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ และเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการนะครับ ขอพระเจ้าประทานพระพรทุกคน อาเมน